นี้เราอยู่กับเก่งโคราชครับอ่าพี่เก่งของเราวันนี้เราอยู่ที่นครพนมครับ นี่เลยครับ ตอนเช้าเช้า เราก็นั่งรถก็แล้วกันนะพี่เก่งวันนี้เนาะอ่าเราสภาพเราไม่ได้เลย คือสภาพหุ่นเราเนี่ยเราเตรียมตัวที่จะไปไหว้พระแล้วก็เดินแต่งหล่อกันนะครับ เช้าเช้าก็ ให้ดูบรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ น้ำโขงสีปูนครับคุณผู้ชมในฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นฤดูน้ำแดงครับ ถือว่าเป็นหน้าฝน ช่วงนี้ก็ปลาวางไข่นะช่วงสิงหาคมนะครับ ตอนนี้ก็ผ่าน ตรงไปรษณีย์นะครับ ตรง สถานีตำรวจภูธรนะครับนี่เลย กับบรรยากาศวันนี้เรามีโชเฟอร์จาก กุสุมานนะครับอำอำเภอกุสุมานจังหวัด สกลนครนะครับ เก่งวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนบ้างครับวันนี้
วันนี้นะครับโปรแกรมคร่าวๆเราไปพระธาตุพนมก่อน
โอ
พอพระธาตุพนม้เสร็จแล้วไปพิพิธภัณฑ์
ครับ
พิพิธภัณฑ์ตรงจวนผู้ว่าเก่า
ครับ
เสร็จแล้วก็ถึงจะมาไหว้พระพระเออพระเออพญานาค
อ๋อ
พญาศรีสัตนคราชเออ
อ๋อ แล้ววันนี้ไปนอนที่ไหนกันครับเนี่ย
นอนไหนอะ เจ บี
เจ บี ที่อำเภอบ้านแพง
บ้านไผ่ใช่
อ่า บ้านแพง บ้านแพงนี่ไม่ใช่บ้านถูกนะ บ้านแพง แพงทุกหลัง เออตอนนี้ก็กำลังผ่านหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ครับ โอ้ นี่ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เขายังมีถนนคนเดินอยู่หรือเปล่าครับ ตรงนี้ ยังมีนะครับเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวต้องมาเดินจ้า
เนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงสวยๆ ตอนนี้ยังไม่กล้าเปิดเผย เขาไม่กล้าให้เราเปิดเผยใบหน้าตอนนี้ เราก็เลยยัง
ไม่อนุญาตให้ถ่าย
เออไม่อนุนาอ่าไม่อนุญาตนะครับนี่ <laughs> เอ่อถึงแม้เราจะซีซัวถ่ายนะครับเออซูซีถ่าย <laughs> ตอนนี้ก็ถึงนี่
ได้นะคะพี่เจ
ใกล้ๆตรงเขาเรียกว่าตลาดอินโดจีนนะครับ ตรงนี้ตลาดอินโดจีน Indo China Market นะครับ แล้วก็ผ่านลานกันเกาครับคุณผู้ชม ผ่านลานกันเกา ผ่านลานพนมนาคา ลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ นี่แหละครับลานพญาศรีสัตตนาคราชครับ โอ้ถึงแล้วครับคุณผู้ชมลานพญาศรีสัตตนาคราช นี่ โอ้ หุยวันนี้มีน้อง
มีอะไร
นักเรียนด้วยครับนี่รุ่นจิ๋วครับรุ่นจิ๋วนี่เลยครับ องค์ผ่านองค์พญาศรีสัตนาคราชครับ กราบไหว้ขอพรครับสาธุสาธุขอให้การเดินทาง ปลอดภัยขอให้มีโชคมีชัยขอให้มีบุญวาสนาครับ สาธุสาธุโอ้โห บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าที่นครพนมค่อนข้างที่จะครึ้มนะครับดูไปข้างหน้าครึ้ม อากาศค่อนข้างที่จะครึ้ม เนี่ยครับผมก็ถ่ายทอดบรรยากาศ ให้ทุกคนหลายคนหลายท่านเนี่ยได้คิดฮอดจังหวัดนครพนมนะครับ นี่เลยครับเมื่อก่อนเนี่ยถนนตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเอาเกาะออกแล้วก็เลยกลายเป็นทะเลนะครับอืม เป็นทะเลอันเดียวกันเลยไม่มีเกาะละกลางถนนนะครับ มีแต่ผมเนี่ยจะเกาะพี่เก่งนะครับวันนี้นี่ครับเศรษฐีเมืองโคราชมา มาเองครับ นี่เลย เนี่ยโซนแถวนี้ก็เรียกว่าโซนสีเทพนะครับที่เรากำลังอยู่ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปกินอาหารเช้า โซนสีเทพเมื่อก่อนเป็นโรงหนังครับเดี๋ยวนี้เป็นเซเว่นเป็นศูนย์การค้าเล็กๆนะครับ กับบรรยากาศ ไปนะครับบรรยากาศทริปสบายๆที่จังหวัดนครพนม ก็ ยังคง slow life เหมือนเดิมนะครับสำหรับจังหวัดนครพนม ความจริงก็ ไม่อยากให้มานะพี่เก่ง มาแล้วไม่อยากกลับนี่ไม่อยากกลับ
ใช่ มาแล้วนี่ไม่อยากกลับไปทำไหนเลย
เออไม่อยากกลับไม่อยากไปไหนเลยเก่งมาก เมื่อคืนก็นอนสบายๆเนาะที่พัก
นะครับ
โรงแรมอะไรนะพี่เก่ง
สยามแกรนด์สยามแกรนด์
สยามแกรนด์เนาะ สยามแกรนด์ นี่ครับตรงก็เป็นร้านขายเครื่องเสียงนะครับเมื่อก่อนผมก็มาซื้อที่นี่บ่อยๆชื่อร้าน เอ ที เครื่องเสียงนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิม ครับทริปนี้เราก็จะไปสมทบกับสมาชิกเราอีกประมาณสักสองรถตู้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับกับวันนี้ อี พี หนึ่งนะครับ จี เอ ที Content Creator นะครับเป็นรีเวลที่สองนะครับรีเวลที่หนึ่งก็คือ เราไปอบรมกันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็มีการ เขาเรียกว่า มีการเติม ความคิดสร้างสรรค์มีความเติมมีการเติมทำให้เราเนี่ยอยากที่จะทำคอนเทนต์เพื่อนำเสนอคอนเทนต์ทางการท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับร้าน ตรงมุมแยกยางนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแยกตลาดนะครับแยกตลาดเลี้ยวขวาไปก็ไปตลาดถนนอภิบาลบัญชาเนาะ ครับนี่ อ้าว ทางม้าลายแต่ว่าไม่ คล่อมทางม้าลายนะไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาชมใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ขอสั้นๆ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน อี พี ที่สองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ